กฎการสุ่มผลไม้ปีศาจ100ผล สุ่มจนท้อโอ้โหโคตรเกลือโอ้โห ผลปีศาจโคตรสวยไอ้เตย
จ่ายครั้งเดียวสุ่ม100
เฮ้ย
ครั้งเลยพี่
อุ้ย
อุ้ย
100ผลเลยไว้กฎการสุ่มผลไม้ปีศาจ100ผลคุณก็ต้องเลือกกินหนึ่งผลเพื่อใช้พลังผลนั้นต่อสู้กับศัตรูเฮ้ยไอ้เตย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงกินอะไรเฮ้ยเตย
เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยอะไรวะ
นั่นมันเหี่ยวนี่ว่า
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยหนวดขาวหนวดขาว
อะไรวะเนี่ยเฮ้ยอะไรวะ
มึงดู เฮ้ย คาตาคุริ
เอาเลย
เอาเลยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหลอน dark web วันนี้เติมไปเจอเว็บไซต์หนึ่งเว็บมืดที่พวกเราสามารถสั่งซื้อกดสุ่มมั่วได้โดยที่พวกเราก็ไม่รู้ว่ากดสุ่มมั่วที่มาจาก dark web นั้นจะเป็นอย่างไรวันนี้พวกเราจะมาลองสั่งซื้อกดสุ่มมั่วจากเว็บไซต์กันนะครับและก่อนที่ไปดูคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราสองคนด้วยนะครับถ้ากดกันแล้วงั้นไปรับชมคลิปกันได้เลย เฮ้ยเตยวันนี้ ทางเว็บไซต์ dark web อ่ะมันมีกฎสุ่มมั่วมาเว้ยเฮ้ยมันมีด้วยเหรอวะสุ่มมั่ว
ก็มั่วไงมั่วไปทั่ว
งั้นกูเราไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมหมดละกันสุ่มเละสุ่มแหลกสุ่มจนหมดตูด
หูย
โอ้ยเตยอย่างนี้ก็ไม่มีตังค์เลยดิ
เหลือแต่ตูดไง
งั้นเราไปดูว่ามีกฎข้อไหนบ้างไอ้เตยกฎข้อแรกเนี่ยกฎการสุ่มผลปีศาจ100ผลผลสั่นสะเทือน
อุ้ย
หนวดขาวเว้ย
อย่างนี้ก็ไม่มีอากาศเลยดิวะ
ทำไมวะ
เอาก็อากาศบนโลกไง
เอ้ยกฎข้อที่2กฎการสุ่มผลปีศาจ100ผลผลโมจิ
อุ้ย
อุ้ยเตยโมจิเหนียวเหนียวป่ะ
อย่างนี้ก็ไม่มีโมจิกินดิวะ
เอ้าทำไมวะ
เอาก็โดนขโมยโมจิหมดอ่ะ
เฮ้ย กฎข้อที่3กฎการสุ่มผลปีศาจ100ผลผลแสงอุ้ย
อุ้ย
คิสรุ
เอาอย่างนี้พระอาทิตย์ก็เจ๊งอะดิ
เอ้าทำไมอ่ะ
ก็โดนขโมยแสงไง
เอ้ยกฎข้อท้ายกฎการสุ่มผลปีศาจ100ผลผล love อุ้ยเตย
ตายแล้ว
ผลรักอ่ะ
โลกนี้ก็ไม่มีความรักอะดิ
เอ้าทำไมอ่ะ
ก็โดนขโมยความ love ไปหมดไง
เอ้ยแล้วมึงสนใจกฎข้อไหนอ่ะ
ว่าเอาผลโมจิไหม
เฮ้ยเหนียวนุ่มนะ
เออกฎข้อ2เลย
งั้นก็เอากฎข้อนี้แล้วกันกฎการสุ่มผลไม้ปีศาจ100ผลสุ่มจนท้อโอ้โหโคตรเกลือเฮ้ยเตยมึงเคยเกลือป่ะ
กูไม่เกลือหรอกเพราะกูตัดไตขายไปแล้ว
เฮ้ยอยู่ได้ไงวะสนใจต่อที่อีเมลเนี้ยงานไปดีต่อที่อีเมลเลยคุณผู้ชมครับเมื่อกี้ผมก็ได้ตอบไปทางอีเมลและได้ทำการสั่งซื้อกฎการสุ่มผลไม้ปีศาจ100ผลไปที่เรียบร้อยแล้วและทาง dark web เขาได้ตอบกลับมาว่าจะจัดส่ง location ไหมเราภายใน15นาทีข้างหน้างั้นเราลองไปดูเลยดีกว่า ไอ้เตยนี่อยู่แถวไหนแล้ววะ
ก็ได้ดิไว้น็อต
ในร้านสุ่มผล100ผลไว้เตย
เฮ้ยตรงนี้ปะวะจอดดิ
เฮ้ยเตยร้านสุ่มผล100ผลเว้ย
กูว่าใช่แน่เลยว่ะ
อุ้ยเตยมึงลองดูดิโอ้โห ผลปีศาจโคตรสวยไอ้เตย เฮ้ยอะไรวะน่ะเฮ้ย
เฮ้ยแล้วเสียงอะไร
เจียงเจียงอะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ขายดิ
นั่นมันลิง
เอาพี่สนใจสุ่มผลป่ะพี่
อุ้ยสนใจครับ
เฮ้ยผลเลยวะ
นี่พี่ จ่ายครั้งเดียวสุ่ม100
เฮ้ย
ครั้งเลยพี่
อุ้ย
อุ้ย
100ผลเลยไว้เตย
นี่ก็คุ้มเลยดิวะ
แน่นอนพี่
แล้วมันจะมีพลังจริงป่ะครับ
โอ้มีจริงแน่พี่ถ้ามีพี่ไม่เชื่อนะพี่เอาผลนี้ไปกินก่อนเลย
หมูเปล่าเฮ้ย
เฮ้ยผลเลยวะไอ้น็อต
เฮ้ยผลยางนี่หว่า
เอ้ยผลยางว่ะ
แน่นอนพี่
ไปกินเลยเหรอ
ใช่พี่ลองเลยพี่
มึงโม้ปะเนี่ย โอ
โอ้ยเป็นไง
้ ใจโอ้ย
อร่อยไหม
เอ้ากูไม่เห็นกลายเป็นเทพนิกะเลยวะ
เออ
พวกมึงมั่วปะเนี่ย
อะไรวะ
ไหนเจี๊ยบ
เฮ้ย
กินผลไม้ดูดิเจี๊ยบ
เฮ้ย
เขาไม่เชื่อว่ะเจี๊ยบ
อุ้ย
มึงมั่วปะวะเฮ้ยนั่นมันผลพระ
เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยไอ้เจี๊ยบกินแล้วไอ้นัท
นั่นมันผลพระ เฮ้ย
เฮ้ย
อ่าเป็น
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เจี๊ยบกินแล้วมีอาการว่ะ
ไง
เฮ้ย
เฮ้ยอาการอะไรวะ
เกียวเป็นไรอ่ะ
เฮ้ยไอ้เจี๊ยบเป็นผาแล้วเหรอวะ
เฮ้ย
โอ้ไอ้เจี๊ยบข้างแล้วว่ะไอ้น็อต
อะไรกูงงว่ะไอ้เตย
โอ้ยเออแล้วทำไม
มันบ้าปะวะ
เราถึงไม่เป็นวะ
พี่งงถ้าพี่อยากรู้นะพี่เอากดไปอ่านก่อน
เฮ้ย
เฮ้ยกดเลยวะ
พี่หายงงแน่พี่
อะไรของมันวะ
โอ้ยเออ
เดี๋ยวพี่หายงงแน่เอาไปอ่านก่อนเลยพี่เจี๊ยกเจี๊ยก
เฮ้ย เฮ้ยเตยอะไรวะ กฎการสุ่มผลไม้ปีศาจ100 ผลเว้ย
100ผลเลยเหรอวะ
งั้นก็รอไปอ่านก่อนดีกว่าป่ะ
เออ
กฎการสุ่มผลไม้ปีศาจ100 ผล กฎข้อแรกหากคุณเดินเข้ามาใน map แล้วให้คุณสังเกตดูว่ามีร้านสุ่มผลไม้ปีศาจตั้งอยู่ไหมถ้ามีให้คุณรีบไปทำ quest ที่ได้รับเพื่อ up level และคุณจะได้รับเงินจากการทำ quest สำเร็จและเงินนั้นสามารถนำไปสุ่มผลไม้ปีศาจเพื่อเพิ่มพลังให้ตัวคุณแข็งแกร่งขึ้นได้
โอ
อุ้ยเต้ยอันนี้มีแต่ผลโหดแล้วเราจะสุ่มได้ผลกากปะวะ
ย เออ ก็ไม่รู้อ่ะ
ข้อที่ 2 ผลไม้ปีศาจแบบสุ่มในรอบนี้จะมีผลไม้ที่มีพลังแตกต่างกันออกไปไม่ว่าจะเป็นสีหรือรูปร่างแต่คุณอย่าลืมว่าในรอบนี้ร้านสุ่มผลไม้ปีศาจมีโอกาสสุ่มผลไม้ปีศาจออกมาซ้ำกันได้และไม่ว่าคุณจะสุ่มผลไม้ปีศาจโคตรกากหรือโคตรโหดคุณก็ต้องเลือกกินหนึ่งผลเพื่อใช้พลังผลนั้นต่อสู้กับศัตรูอุ้ยเตย
โอ้ย
งั้นกูต้องเลือกแบบผลพิษอะไรอย่างเงี้ย
เออเอาผลโหดๆอ่ะ
ข้อที่ 3 ในขณะที่คุณกำลังเริ่มนำ quest เพื่อ up level คุณอาจจะพบศัตรูวิ่งพุ่งตรงเข้ามาเพื่อล่าค่าหัวคุณให้คุณสังเกตดูว่าผลไม้ปีศาจที่ศัตรูใช้โหดไหมถ้าไม่โหดคุณควรหาวิธีฆ่าศัตรูเพื่อรับค่าหัวศัตรูอุ้ยเตยคือกูมีผลพิษคือจบ
โอ้ย เออจบอ่ะบอกตรง
ข้อที่ 4 ระหว่างที่คุณต่อสู้กับศัตรูอย่างสูสีอยู่หากมีผู้เล่นใหม่เข้ามาแทรกเพื่อหวังขโมยผลไม้ปีศาจที่คุณสุ่มได้คุณควรจัดการกับผู้เล่นใหม่ในตอนที่เขายังไม่มีพลังก่อนเพื่อง่ายในการรับเงินค่าหัวเพิ่มอุ้ยเตยแล้วจัดการใครอ่ะ
อ๋อก็จัดการผู้เล่นใหม่ไง
มันจะมีเหรอวะข้อที่5ข้อท้ายโค้งสุดท้ายในการต่อสู้หากคุณยังฆ่าศัตรูไม่ได้หรือมีผู้เล่นใหม่เข้ามาแทรกเยอะเกินไปจนคุณต้านไม่ไหวให้คุณหาจังหวะหนีออกมาก่อนที่คุณจะถูกศัตรูฆ่าและเสียผลปีศาจไปอุ้ยเตยกูไม่อยากเสียผลพิษไปนะ
โอ้ย ก็ได้ดีวะ
กฎนี้จะเริ่มใช้เมื่อคุณเข้ามาใน map เกม Blox Fruits เว้ย
โอ
อุ้ย้เตย
ย
ว่าเราลองสุ่มก่อนเลยดีกว่าป่ะ
เออลองสุ่มดูดิได้ปะวะ
เนี่ยครับเงินครับ
ไหนพี่ โอ้พี่เงินพี่ไม่พออ่ะพี่
เอาเฮ้ย
พี่ต้องไปตีบอทหน้าโง่นั่นก่อนนะพี่
มึงดูดิหน้าแม่งโง่จริงด้วยว่ะ
เออว่ะอะไรวะ
อุ้ย
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
คือต้องไปตีถึงจะสุ่มได้ครับ
ใช่พี่
โอ้โห
โอ้ยเอาไงอ่ะ
เอาเลยใบเตย
จัดเลยดิเพื่อผลพิษ
เฮ้ย เอาเลยเอาสองตัวเลยไอ้เตย
เออสู้มันเลยเอาเอาเอา
ไอ้นอนเลยไอ้นอนเลยไอ้
เอาอะไรวะไอ้น้อยมึงสู้มันดิ
ไอ้นอนเลย ไอ้
สู้มันอะไรวะโอ้ยแพ้แล้วเหรอ
นอนเลย ไอ้
เออเอ เอาดิ เออ โอ้ยบอดหนีไปแล้วว่ะอะไรวะ เฮ้ย
แม่งต้องให้กูใช้กำลังว่ะ
เออว่ะขนาดไม่มีผลยังโหดขนาดนี้ว่ะโอ้ยสงสัยถ้ามีผลน่าจะโหดจัดเลย
ว่าเงินน่าจะพอแล้วเตย
เออซื้อเลยซื้อเลย
เนี่ยครับ
เฮ้ยได้ไหมวะผลพิษอะ ได้ปะได้ปะ
มาก่อนเลยเตยผลแรก
เออ
เอาเฮ้ย
อะไรอ่ะ
ผลประตู้
โอ อะไรวะได้ผลประตู
อุ้ยไม่เอาไม่เอา
เออเป็นกูกูก็ไม่เอา
ไม่ค่อยโหด ต่อไปเลยครับต่อไปเลย อุ้ย อุ้ยเตยผลบิ๊กมัมอุ้ย
อุ้ย
อันนี้ก็ได้อยู่นะ
เออก็เฟี้ยวอยู่นะแต่ก็ยังไม่สุดป่ะ
อุ้ยไม่เอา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 
เออ
ต่อไปเลย มาเลยครับ เฮ้ยเตย
อุ้ย
ผลอุ้มตีนหมี
ผลเลยวะ เฮ้ยตีนหมีเหรอวะ
อันนี้ก็ยังไม่ใช่ผลพิษที่เราตามหา
เออก็ยังไม่ใช่อ่ะ
ผลต่อไป100ผลยาวๆอยู่แล้ว
เออยาวๆเลย
อุ้ย
อย่าให้ซ้ำแล้วกัน
อุ้ยเตย ผลเส้นได้
อุ้ยโหดอยู่ว่ะ
แต่ก็ยังไม่ใช่ว่ะ
เออ
อุ้ยเรามี100ผลให้เตย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เรามี100 ผล อุ้ยเตยผลแสง
อุ้ย อุ้ยเป็นไงยังสุดไหม
อุ้ยอันนี้ก็แรงอยู่นะ
โอ้ยแต่ก็ยังไม่สุดนะเออ
แต่ก็ยังไม่ใช่ว่ะเตย
ต่อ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 
ไหน
อุ้ย
ว้าว ผลเลิฟ
อุ้ยได้ผล love เลยเหรอวะ ได้ยังไงอะ
มันก็ไม่ใช่ผลพิษด้วยเตย
เออเอาไงวะโอ้อะไรวะไม่ได้สักที
ไม่ใช่ว่ะ ต่อไปดีกว่าเฮ้ย
โอ้ยอะไรวะ
ผลอะไรโอ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
ส่งผลในที่
อุ้ยส่งผลว่าอะไรวะ
เฮ้ย มึงนักเลงเปล่า
โอ้
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
ผลผีกลับอุ้ยนี่ไงผลต้องการ
เฮ้ย
อุ้ย
โอ้
นี่อะไรอ่ะ
ผลลัพธ์
เฮ้ยอะไรอะเฮ้ยเฮ้ยไอ้น็อต
เฮ้ย เฮ้ยเตยผลบาเลีย เอาเฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยไม่ใช่ผลกูเฮ้ย
เฮ้ยไอ้น็อต อ้าวมาขโมยอะ
เฮ้ยมึงขโมยกูทำไมเนี่ย
โง่เองโยนทิ้งวันนี้
เฮ้ย
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรวะเนี่ยอยู่ๆก็มาขโมยหูแล้วแม่เอาผลโหดไปด้วย
เสียตังค์ซื้อนะเนี่ย
เอออะไรวะแม่งมาฟรีเลยเอาทิ้ง
คือผลต่อไปเลยป่ะ
เออ
มาเลยมาเลยต่อไปผลอะไรวะอุ้ยเตย
หุย
ผลโมจิ
ได้โมจิเอาไว้น็อต
อุ้ยโมจิก็ดีวะกูจะรีบไปกระทืบพวกแม่งเอาเฮ้ยอะไรวะ
เออ
เฮ้ยเจี๊ยบช่วงนี้ค่าหัวเราลดลงว่ะเราต้องออกไปล่าค่าหัวสักหน่อยละ
เฮ้ย
จัดไปเลยโจ๊ก
อุ้ยเตยมันจะกินผลอะไรอ่ะ
อุ้ยมันจะกินผลอะไรไว้น็อตเฮ้ย
เฮ้ยเตย ผลสั่นสะเทือนกับผลเยี่ยว
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยไอ้เตย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูกินอะไรเนี่ยเฮ้ยเตย
เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยอะไรวะ
นั่นมันเหี่ยวนี่ว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยหนวดขาวหนวดขาว
โอ้ยตัวขาวไว้น็อต
โอ้ สั่นสะเทือนกับเหี่ยวไว้เตย
โอ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยอะไรวะ
มึงดู เฮ้ย คาตาคุริ
โอ้ย
ผลโมจิโมจิ
ใช่เหรอวะไอ้น็อต
เออมึงดูดิเตยเอาเฮ้ยเตย
โอ้ยเฮ้ย
ผลแสงผลแสง
โอ้ ย
โอ้ยพี่กะลุ
มีไฟฉายด้วย
เฮ้ยตัวไอแอนคอก
โอ้
เฮ้ย
ย
ผลเลิฟผลเลิฟ
เริ่มจัดเลยว่ะไอ้น็อต
เอาไงต่อไอ้เตย
ก็จัดเลยดีจะได้ค่าหัวเยอะๆเออ
PVP เลยป่ะ ไปเลยป่ะ
เอาเลย
ช่วยด้วยเฮ้ยลูกกัน
เฮ้ยเอาโดนลุมแล้วเนี่ยไอ้น็อตดูดิ เอาเละ และเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย เอาหน่อยแล้ว เอาเละเละ
บอจี
เอาโมจิสู้หน่อยเฮ้ยอะไรวะ
บอจี
เอาดิเอ้ยโมจิว่ะเอาดิสู้หน่อย โอ้ยอะไรวะเอาใส่กันมั่วแล้วใส่กันมั่วแล้วทีนี้อะไรวะเนี่ย เอาหน่อยเอาโมจิสู้หน่อยเอาดิ สู้กันหน่อยสู้กันหน่อย อะไรวะเนี่ยเอากันมั่วแล้ว เฮ้ยอะไรวะ โอ้เละเละเละเอาเละโมอา เอาโมอาแตกเอาตายตายเฮ้ยอะไรวะ เอาโมจิเอ้ยแตกแล้ว อะไรวะเนี่ยมั่วกันไปหมดแล้วเนี่ยอะไรวะเอาตาย ตายแตกเอาอะไรวะ เฮ้ยสู้ดิน็อต เอาดิเอานกปีกหักแล้วอะไรวะเนี่ย เอาหน่อยเอาหน่อย เอาดิเอาดิสู้กัน อ๋อลุมเลยลุมเลย เฮ้ยอะไรวะเอ้าทำไมเหลือแค่นี้ตายหมดแล้วเหรอเฮ้ย ไอ้น็อตสู้หน่อยดิ เอาเลยลุกเลยเร็วๆ
โมจิ
ลุมเลย
โมจิ
เฮ้ยเอาแล้ววะอะไรวะเนี่ย เอ้ยเอา แตกแตก
เตยกูไม่ไหวแล้วว่ะ
อะไรวะ
มึงช่วยกูด้วยเตย
ก่อนขอเพิ่มพลังก่อน
เฮ้ย มึงเอาบทอะไรอ่ะ
นี่ผลมืด
โอ้ ดูดเกิน ไอ้เตย ใจเย็นไอ้เตย โอ้ย